สวัสดีค่ะครัวแม่จูนพาแซ่บนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงจอผักกาดนะคะ ใส่หมูค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ อ่า ก็จะมีผักกาดจอผักกาดล้างเรียบร้อยนะคะ มีดอกด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีหมูค่ะ อ่า ใส่ใบแมงลักผักชีลาวด้วยนะคะ ใส่มะเขือเทศด้วย เครื่องปรุงก็มีตะไคร้หอมแดงหอมขาวกะปิพริกสดนะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนแรกเราเลยค่ะ เราเลยทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็ใส่หอมขาวหอมแดงพริกลงไปโขลกนะคะ บางจังหวัดเขาก็ไม่ใส่ตะไคร้นะคะ แต่พอดีว่าที่บ้านพ่อแม่ทำให้กินนะคะ ก็เลยมานมนานแล้วค่ะ ก็เลยว่าเออโขลกไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ เอาพอหยาบแกงอะไรก็ใส่ปลาร้าใส่กะปิ อ่า เราเริ่มทำเลยนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ ลงไปผัดนิดหน่อย ใส่น้ำไปเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ที่เราโขลกไว้แล้ว น้ำล้างครกหน่อย น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ จะเป็นกระดูกหมูหรืออะไรก็ได้นะคะ ปลาทูนึ่งก็ได้นะ คนโบราณนะคะ อ่า สุกได้ที่แล้วค่ะหมู เราก็ตักฟองออกนะคะ ฟองนี่คือฟองขาวเนาะ ทำได้หมดนะคะ ผักกาดเลย เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ ผักกาดจอ หรือจะใส่โครงกระดูกหมูก็ได้ จะใส่กระดูกหมูก็ได้ค่ะ ใส่ผงนัวนิดนึง ก็น้ำปลาร้าได้เลยค่ะ ปรุงรส ดูนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ คือจะทำสูตรนี้หรือว่าสูตรปลาร้าหรือสูตรใส่ถั่วเน่าก็ได้นะคะ ได้หมดเลย แล้วแต่คนชอบค่ะ ใครชอบใส่ก็ใส่อันนี้ชอบ พอผักสุกได้ที่ ทุกอย่างสุก ต้องให้ให้ให้ผักกาดจอนี่มันนี่หน่อยนะคะ สุกแล้วเปื่อยหน่อยเพราะก้านมีก้านชิมปุชิมดูก่อนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แกงแบบเมืองเมือง ลำลำ ปิดฝาก่อนค่ะ อ่า เปิดฝาดูได้เลยค่ะ น่าจะสุกแล้ว ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ผักชีลาวกับใบแมงลัก สูตรใครสูตรมันนะคะ อ่า สุกแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ดีมากเลย ร้อนๆเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ ไปลองทำดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ